สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน สี่พัน และเครื่องดื่มเปปทีน แปดพัน ตู้เย็นอิเล็กโทรลักซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พอย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมทุกคนก็จะต้องทำตัวเด็กลงทันทีเลยนะคะ ก็เพื่อเป็นการต้อนรับวันเด็กแห่งชาติที่กำลังจะมาถึงนั่นเอง โดยเฉพาะงานวันเด็กของช่องสามค่ะ ที่ขอบอกว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่แล้วก็สนุกเวอร์มากกว่าเดิม แค่ได้รู้ว่าจะได้มาเจอกับพี่ๆห้าสิงห์แห่งจุฑาเทพ คุณลูกก็ร้องเย่ คุณแม่ก็ร้องกรี๊ดรอต้อนรับกันได้เลยค่ะ
ยกแก๊งหล่อทะลุปีมาเลยค่ะ และทั้ง ห้า คุณชายก็เตรียมกลับมาอีกครั้งให้หายคิดถึงในมาดคุณชายหล่อเนียบจากวังจุฑาเทพ เจมส์จิ เกรทวรินทร์โป๊ปธนวัฒน์บอมธนิน และแม้จะขาดหล่อเล็กเจมส์มา มาร่วมซุ่มซ้อมปล่อยพลังเสียง super surround ในเพลงรักแท้เหนือกาลเวลา แต่ก็ยังฟิน รับรองว่าวันจริงเสาร์นี้คุณชายมาครบทีม ห้า สิงห์แฟนๆจุฑาเทพรุ่นจิ๋วยันรุ่นใหญ่จะยิ่งฟินเฟอร์กรี๊ดสลบกันแน่นอน งานวันเด็กช่องสามเสาร์นี้แปดโมงเช้ามาเจอกันให้ได้ที่ลานหน้าตึกอาคารมาลีนนท์นะคะ
แต่มันคงยังมีเนื้อการลามากยิ่งกว่าอะไร
เจมมาเจมมาเจมมา
พร้อมกัน
ไม่มีวันจะแปลเรื่องน้อยลงไปตามเวลา
วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ ไปเจอกับพวกเราได้ครับ มีโป๊ปเกรซเจมจิ บอม
แล้วก็
เจมไม่มา
เจมมาเจมมา
เจมมา
วันเสาร์ที่สิบเอ็ดเจมาจะมา
เจมมาแต่ไม่มา
อ่าวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เจมมาจะมา ในวันนั้นพวกเราก็จะเป็นเด็ก ทั้งๆที่วันนี้เราก็เป็นเด็กอยู่แล้ว แต่วันนั้นเราจะเป็นเด็กไปกว่านี้อีก ก็ขอเชิญชวนนะครับ อย่าลืมนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ หน้าอาคารมารีนนท์ตั้งแต่เวลา แปดโมงเป็นต้นไปครับ รีบมาครับ มาเร็วอยู่หน้ามาช้าอยู่หลัง เจอกันครับ